พบกันเช่นเคยนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญให้ราคาเหรียญละ 30,000 บาทนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบสีทองเหลืองนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ปีพ.ศ. 2542 44 51 ทองเหลือง 52 ทองเหลืองนะครับ แต่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรนั้นก็คอยรับชมนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญ นะครับโดยรวม นะครับ ที่เป็นแบบสีทองเหลืองนะครับที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ถ้าเป็นสีทองเหลืองนะครับ ส่วนแบบพระเศียรใหญ่สีทองแดงนั้น จะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมารับซื้อแบบสีทองเหลืองแบบพระเศียรเล็กนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญโดยรวมนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับนั่นก็คือปีพ.ศ. 2539 นะครับแบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2539 นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกแบบไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับ มีทั้งแบบทั่วไปหาง่ายไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ ถ้าดูทั้งสองด้านนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับภาพเหรียญโดยรวม แบบ พระเศียรเล็กสีทองเหลืองปีพ.ศ. 2539 นะครับ แต่แบบนี้นะครับ ไม่มีราคานะครับเป็นแบบทั่วไปหาง่ายอยู่นะครับ แบบทั่วไปหาง่ายนั้นก็จะมีลักษณะเป็นเหรียญขอบเดียวแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญขอบเดียวแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2539 ผมก็ไม่รับซื้อนะครับเพราะว่า ไม่มีราคานะครับ แบบนี้คือแบบทั่วไปหาง่ายไม่มีราคานะครับขอบเดียวแบบนี้นะครับ ส่วนแบบที่ผมจะมารับซื้อและตามหาในเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2539 นั้น จะมีลักษณะแบบไหนอย่างไรนั้นก็รับชมภาพกันได้เลยครับ เห็นไหมครับต้องมีลักษณะเป็นเหรียญ2ขอบแบบนี้นะครับ2ขอบทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ต้อง2ขอบแบบห่างๆแบบนี้ด้วยนะครับก็ชมภาพเป็นหลักเลยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็2ขอบนะครับแล้วก็ห่างกันเลยนะครับ ทั้ง2ขอบนั้นจะมีความห่างกันนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็2ขอบนะครับดูดีๆนะครับ ขอบที่2นั้นจะอยู่ด้านในนะครับมองดูแล้วก็คล้ายๆกับเหรียญ10 บาทแบบ2สีเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้อง2ขอบแบบดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับดูภาพเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าว่าใครเจอแบบนี้นะครับ มีราคาผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูทั้งแบบทั่วไปไม่มีราคาและแบบ ที่ผมรับซื้อก็แล้วกันนะครับ จะได้ ดูความแตกต่างรู้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ สองภาพนี้ก็คือทั้งแบบไม่มีราคาและแบบ สองขอบที่ผมตามหานะครับ แบบสองขอบที่ผมตามหานั้นจะเป็นภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ส่วนภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนั้นเป็นแบบขอบเดียวนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆก็จะมีความแตกต่างกันทั้งทางด้านหน้าของเหรียญ และก็ทางด้านหลังของเหรียญเลยนะครับ ถ้าแบบขอบเดียวแบบภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนั้น ผมไม่รับซื้อนะครับ แต่ถ้าสองขอบแบบภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนั้น ผมรับซื้อนะครับ ต้องสองขอบแบบนี้นะครับ ชมภาพเป็นหลักเลยนะครับ สองขอบแบบภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ถ้าว่าใครมีนะครับแบบสองขอบแบบภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ ถ้าว่าเหรียญนั้นผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 30,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นผ่านการใช้งานไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับหรือว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็สามารถถ่ายรูปแบบชัดๆทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญส่งรูปให้ผมดูได้ก่อนนะครับ เพื่อสอบถามนะครับ ก็ส่งมาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่คือ ID Line กระผมนะครับ ที่ผมได้ขึ้นมาให้ดูบนหน้าจอตอนนี้นะครับ